สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องลือชัยฟาร์มครับ คลิปนี้เราก็สิพามาเบิ่งช่วงอายุ ของสัตว์ครับ สัตว์เศรษฐกิจครับห้าอันดับครับ ว่าตั้งแต่เขา อยู่ในท้องนะครับ แล้วก็ไปถึงอายุขัยเขานี่ครับประมาณจักปีครับ เอาเฮ็ดมาให้เบิ่งครับ ไปเบิ่งกันได้เลยครับ อันดับที่ห้าครับก็สิเป็นไก่พื้นเมืองครับ หรือว่าไก่ชนไก่ ที่ ไก่บ้านนี่ครับที่เอิ้นกันนะครับ อ่าก็มาเบิ่งช่วงอายุครับตั้งแต่อยู่ในไข่เลยครับก็สิประมาณ ยี่สิบเอ็ดวันครับ อ่า แล้วก็ฟักออกมาเป็น ลูกไก่นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น ช่วงที่เริ่มใช้งานได้ครับ ก็สิประมาณแปดถึงเก้าเดือนนะครับอันนี้ตัวผู้ครับ ส่วนตัวเมียครับหกเดือนก็เริ่มออกไข่ได้แล้วครับ แล้วช่วงที่ดีที่สุดของไก่ นี่นะครับ ถ้าตัวผู้นะครับก็สิประมาณหนึ่งปีถึง สามปีครับ สิให้ลูกดีครับเป็นพ่อพันธุ์ คุ้มฝูงคุ้มหยังได้ครับ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีเลยครับ ถ้าตัวเมียครับก็อายุ แปดเดือนขึ้นไปนะครับ อ่าสิให้ไข่ เฉลี่ยประมาณสิบถึงสิบห้าฟองครับ อ่า ก็ถือว่าให้ไข่หลายก็ หลายที่สุดแล้วครับรุ่นอายุประมาณนี้ครับ ไปจนกว่า อายุสิแก่ครับไก่นี่ครับ กลับมาเบิ่งที่อายุขัยนะครับ อายุขัยก็สิประมาณห้าถึงสิบปีนะครับสำหรับไก่ครับ ไก่บ้านหรือไก่พื้นเมืองนี่ครับอ่าครับประมาณนี้ครับ อันดับที่สี่ครับก็สิเป็นแพะครับ ช่วงที่ อยู่ในท้องอยู่ครับก็สิตั้งท้องประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบวันครับ อ่าหรือประมาณห้าเดือนนะครับ มาถึงช่วงที่หย่านมครับประมาณ สามถึงสี่ เดือนครับแพะก็สิหย่านมครับ แล้วก็ช่วงเริ่มใช้งานได้ครับประมาณ แปดถึงสิบ เดือนขึ้นไปครับทั้งตัวผู้ตัวเมียครับ แล้วช่วงที่พีคที่สุดครับหรือช่วงที่ดีที่สุดครับ สิประมาณ หนึ่งถึงสี่ปีครับ อ่าทั้งตัวผู้ตัวเมียครับ ก็สิ ให้ลูกดีครับ ถ้าประมาณสี่ปีครับอาจสิเปลี่ยน ชุดใหม่แล้วก็ได้นะครับ ส่วนอายุขัยนะครับก็สิประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด ปีครับ ก็ถือว่าอายุขัยหลายอยู่นะครับ อันดับที่สามครับก็จะเป็นสุกรครับหรือหมูนั่นนะครับ ช่วงอยู่ในท้องนะครับก็สิตั้งท้องประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันครับ หรือประมาณสี่เดือนกว่าๆครับ ช่วงที่หย่านมนี่ครับก็สิเจ็ดถึงแปดสัปดาห์ครับ หรือถ้า มีนม ผงให้ก็อาจสิสามถึงห้าสัปดาห์ก็ได้ครับ เราช่วงเริ่มใช้งานได้นะครับประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนครับ อันตัวผู้นี่อาจสิหนึ่งปีขึ้นไปนะครับเพื่อให้มันใหญ่ครับให้มันแข็งแรงก่อนครับ ช่วง ที่ดีที่สุดนะครับช่วงพีคนะครับก็จะอยู่ที่ สองถึงห้า ปีครับหมูครับสำหรับพ่อแม่พันธุ์นะครับ ส่วนอายุขัยนี่ครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีครับ ถือว่ายาวนานอยู่นะครับ หรืออาจสิ หลายกว่า ยี่สิบ ปีก็ได้ครับ แล้วแต่การเลี้ยงดูครับ อันดับที่สองครับก็จะเป็นโคครับหรือว่างัวนั่นเองครับวัว ช่วงอยู่ในท้องเขาก็สิประมาณ สองร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเก้าสิบ วันครับ หรืออาจถึง สามร้อย วันก็ได้ครับ แล้วแต่สายพันธุ์ครับความใหญ่แล้วก็ สายพันธุ์ที่ให้ลูก ได้อายุเร็วครับ แล้วช่วงหย่านมครับ ก็สิอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด เดือนครับ ช่วงที่ใช้งานได้นะครับก็สิประมาณ สิบแปดถึง ยี่สิบ เดือนขึ้นไปครับตัวผู้ครับ อ่า ตัวเมียครับก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เดือนขึ้นไปครับ เริ่มใช้งานได้แล้วครับ ตัวเมียก็เริ่มให้ลูกตัวแรกประมาณ สองถึงสาม ปีครับอายุครับ ช่วงที่ดีที่สุดครับช่วงพีคของงัวนี่ครับตัวผู้นี่ก็ ประมาณสามปีถึง หกเจ็ด ปีครับประมาณนี้ครับ น้ำเชื้อก็ยังแข็งแรงครับให้ลูกดีครับสำหรับตัวผู้ครับ ส่วนตัวเมียนี่ครับก็ อยู่ประมาณ สองถึงแปด ปีครับกำลังให้ลูกน้ำนมดีเลยครับ หลังจากนั้นก็ ถือว่าดีอยู่ครับแต่ว่า เนื้อหนังก็สิบ่เต็มครับก็สิจ่อยผอมลงครับ ส่วนอายุขัยของงัวนะครับก็สิประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีครับ หรือบางตัวแข็งแรงอาจจะอยู่ได้โดนก็ ยี่สิบ ก็ได้ครับ หรือ งัวแม่บางตัวนะครับก็ให้ลูกได้ สิบกว่าตัวเลยครับถ้าเลี้ยงดีๆครับ ผสมจริง แฮ่งได้ลูก หลายครับ ก็สิประมาณนี้ครับสำหรับงัวครับ อันดับที่หนึ่งครับก็สิเป็น กระบือครับก็สิเป็นหรือควายนี่ครับ ช่วงที่อยู่ในท้องครับก็สิประมาณสองร้อยแปดสิบเอ็ดถึงสามร้อย สามสิบสี่วันครับก็สิ ตั้งท้องโดนก็งัวอยู่นะครับ แล้วช่วงหย่านมครับก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนครับ ช่วงที่ใช้งานได้ครับตัวผู้ครับก็ ยี่สิบ เดือนขึ้นไปก็ใช้งานได้แล้วนะครับแต่ว่าที่นิยมกันก็อาจสิสามปีขึ้นไปครับให้มัน มีความใหญ่มีความแข็งแรงของ ร่างกายก่อนครับให้น้ำเชื้อมันดีแข็งแรงก่อนครับ หรือแล้วแต่ คนเลี้ยงนะครับว่าสิใช้งานตอนใดครับ ส่วนตัวเมียครับก็สิยี่สิบเดือนขึ้นไปครับ ช่วงที่ดีครับ สองปีจั่งผสมครับ ประมาณยี่สิบสี่เดือนจั่งผสม ครับก็สิให้ลูกตัวแรกประมาณสามปีครับ แล้วก็ช่วงที่ดีที่สุดครับของควายนะครับ ตัวผู้นี่ครับก็สิประมาณสี่ปีถึงเก้าปีเลยนะครับ ช่วงที่น้ำเชื้อแข็งแรงแล้วก็มีร่างกายที่สมบูรณ์ครับทั้งใหญ่ทั้ง ดีครับทั้งแข็งแรงดี นะครับก็สิอยู่ที่ประมาณสี่ถึง เก้าปีนะครับ หลังจากนั้นก็อาจสิ ก็ดีอยู่ครับแต่ว่าก็ อาจสิบ่ดีส่ำช่วงที่พีคครับ ส่วนตัวเมียครับประมาณสองปีถึงแปดปีครับ จะมี ให้ลูกดีน้ำนมดีแล้วก็ ร่างกายสมบูรณ์ครับสวยงามครับช่วงนี้ครับ ส่วนอายุขัยครับก็สิ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีครับอายุขัยยาวนานอยู่นะครับถือว่า สุดยอดนะครับควายเนี่ยครับแล้วก็ให้ลูก ได้หลายคือกันครับตัวเมียครับประมาณสิบกว่าตัวก็มีครับ อยู่ที่การเลี้ยงดูครับ ประมาณนี้ครับ นี่ก็จบไปแล้วนะครับในห้าอันดับนี้ครับ พี่น้อง ได้ประโยชน์อย่างใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องลือชัยฟาร์มด้วยนะครับเฮาก็สิเว้าถึง ในสไตล์ของเรานี่ครับ อาจสิมีความคิดส่วนตัว เข้ามา ในการประกอบคลิปนะครับเพราะว่าเราก็เป็นความเข้าใจส่วนตัวเราครับ เพื่อที่สิให้เบิ่งครับว่าเป็นจั่งใดครับ หลักๆที่เราเห็นก็คืองัวกับควายนี่ครับ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าอายุขัยมันประมาณเท่าใดนะครับ งัวบางตัวอาจสิ ให้ลูกได้หลายตัวครับ อยู่ได้หลายปีจั่งซี้นะครับบางคนก็อาจสิยังบ่รู้ครับ หวังว่า สิเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ